เออรถผมสตาร์ทไม่ติดเลย รถผมสตาร์ทไม่ติดครับท่านผู้ชมครับ โอ้ เอาลืมติ๊ก mod ไอ ซี มาอีกโอ้โห รถผมสตาร์ทไม่ติดช่วยด้วยครับสนับสนุนหน่อยนะครับโอ้โห โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยววิดีโอนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาอ่าดูของใหม่แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับมันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ ดูรถใหม่แล้วกันนะทุกคนไม่รู้ว่ามันอยู่โซนไหนของอ่อในในนี่นะครับทุกคนครับ โอ้นี่ไม่ใช่โอ้มันอยู่ตรงไหนวะไม่น่าจะอยู่ในโซนรถไถนะ อ่ามันเป็นเครนกู้ภัยนะครับทุกคนครับอืมเฮ้ยทำไมไม่เจอวะ มันอยู่ตรงไหนวะโอเคผมหาก่อนตัดโอเคเราเจอแล้วนะครับผมนี่ก็คือจะเป็นอุปกรณ์กู้ภัยรถทั้งหมดเลยนะครับทุกคน <laughs> จะเป็นอุปกรณ์กู้ภัยนะครับอุ้ยไม่ใช่กู้ภัยนะครับผมนี่อันนี้ก็ใช่นะครับทุกคนครับ โอ้โห อันนี้เดี๋ยว ผมยังไม่เห็นรถเลยอ่ะเอ่อผมยังไม่เห็นรถเลยอ่ะ คือเดี๋ยววันนี้ผมจะใช้เป็น อันนี้คือกู้อะไรวะเนี่ย มีเครนเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะใช้เป็นตัวนี้แล้วกันนะครับทุกผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเราจะใช้ โอ้เปลี่ยนสีได้ด้วย เฮ้ยผมชอบสีนี้ว่ะ อ่า อ่าว่าไปครับอ่าว่าไปอุ๊ว่าไป เปลี่ยนสีได้ด้วยโอ้โห สุดยอดเลยสีแดงนี่ลาดรีลาวรีลาวนี่ไงโอ้โหมันต้องพ่อหนุ่มคนนี้ครับทุกผู้ชมครับทีนี้รถ อ่า ผมยังไม่เห็นรถเลยว่ะในโหมดนี้มันก็ไม่มีอ่ะ ทำไงดีวะเนี่ยอ๋อฮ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 อ อืมเอาจริงๆผมยังไม่เห็นรถเลยอ่ะมันมันไม่มีรถหรอ อ๋ออืม ไม่มีรถหรอโอ้โหมีแต่พ่วงแล้วแล้วรถหาจากไหนวะเนี่ยอันนี้คืออะไรครับเนี่ยอ๋อข้างหน้าเหรอ เฮ้ยมีติดข้างหน้าด้วยวะแล้วรถแล้วรถอยู่ตรงไหนวะ รถอยู่ตรงไหน ตรงนี้ก็ไม่ใช่เอ้าอ๋อหรือว่ามันมีแค่ เฮ้ยไม่ใช่ดิมันมีรถด้วยท่านผู้ชม หรือว่าคันนี้ไม่ใช่คันนี้นะ มันไม่ใช่คันนี้ มันเบอร์เมนเด้มันเบอร์เมนนะมันไม่ใช่นะ โอเคหาก่อนนะวันทูตัดหรือว่ามันใช้กับหัวลากวะใช่เหรอวะมันใช้กับหัวลากเหรออ่าเดี๋ยวผมลองซื้อไปดูนะ ใช้กับหัวลากจริงๆเหรอ ฮะ ไม่ใช่นะโอ้โห ไม่ใช่ไม่ใช่มันคือในมอดอะที่ผมโหลดมามันมีรถของเขาเองเลยนะ อันนี้ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละมั่วละอันนี้มั่วละเอ้ยทำไมรถของเขาหายไปไหนวะ โอเคเดี๋ยวผมออกไปหาก่อนตัดโอเคคือผมไปนั่งหาข้อมูลมาครับก็คือผมได้ไปลงมอดอ่านี่เพิ่มคือมันต้องมีมอดรถคันนี้ก่อนนะครับทุกคน แล้วถึงจะมีมอดไอตัวนี้ได้โอ้โหแม่งนั่งหาข้อมูลนานมากโอเคมาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับไหนมาดูดิ โอ้โหมีหลายคันจังวะ มันต้องใช้คันไหนอ่ะอ๋อ ต้องใช้คันไหนอ่ะคันไหนก็ได้ใช่ปะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ะมันต้องยาวๆอ่ะเออมันต้องเป็นรถบรรทุกอ่ะอุ้ยมีมีแบบแท็กด้วยเหรอเนี่ยมันต้องเป็นรถบรรทุกแบบนี้นะครับทุกคน อันนี้อันนี้ได้ปะคันนี้ได้ปะ คันนี้เป็นรถบรรทุกไม่ได้เหรอคันนี้เป็นหัวลากเท่านั้นเหรอ ไอ้หน้าเหลี่ยม <laughs> ไอ้หน้าเหลี่ยม อ๋อคันนี้ไม่ได้ว่ะทุกคน โอ้ตก เออคือมันจะต้องใช้เป็นรถที่ อ่าเป็นเป็นหน้ายาวๆแบบเนี้ย เดี๋ยวผมดูก่อนนะ อุ้ยอุ้ย โซ่ คือทั้งหมดนี้เป็นมอดแท้หมดเลยนะครับทุกคนอุ้ย อะไรวะเนี่ยอุ้ย เออ ไม่ได้ว่ะคันนี้ไม่ได้ว่ะ น่าจะต้องเป็นอ๋อ อ๋อไม่เมื่อกี้เห็นอยู่คนหนึ่งคันโอ้โหนี่เป็นหัวลากหมดเลยเหรอวะ เฮ้ยอันนี้มันหัวลากหมดเลยเหรอ เอา อะไรเนี่ย เออ มันใช่เหรอวะมันต้องใช้หัวลากเหรอวะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองซื้อไปก่อนนะ เออนี่ไงนี่ไงอันนี้มีต่อข้างหน้าด้วยนะ อืมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองซื้อไปก่อนนะผู้ชม ยังยังเล่นไม่เป็นครับผม <laughs> โอ้โหเป็นรถมันคันใหญ่จัดเลยอ่ะ อันนี้ไม่ไม่ใช่ประเทศเรานะครับทุกคนมันรถเมืองนอกนะเออนี่นี่นี่มันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้โอเค อ่ะล้อ การที่เราจะเป็นรถกู้ภัยได้เนี่ยมันต้องคันใหญ่ใช่ไหมล่ะ หืม โอ้โห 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 เออเออสวยเอาไปพอแล้ว โอ้โหกระตุกมากเลยอ่ะอ่ะมาลองดูนะครับ โอ้โหรถสมัยไหน <laughs> เป็นรถเมืองนอกนะท่านผู้ชมอ่ะ มาดูนี้ต่อได้ไหม เฮ้ยต่อไม่ได้อะไรวะ ทำไมอ่ะโอ้โหนี่มันทำไมเนี่ยโอ้โหแล้ววันนี้ผมจะได้เล่นไหมเนี่ย โอ้ย โอ้ย อ่าต่อไม่ได้ซะด้วยอุ้ยเปิดประตูได้ด้วย ทำไมถึงต่อไม่ได้ลูกพี่ ช่วยผมหน่อยโอเคตัดอ่าคือผมออกไปดูอ่าเขาเรียกว่า ออกไปดูมอดมาแล้วครับคือมอดที่ รถรถคันที่เขาใช้กับไอ้เครื่องเนี่ย คือผมไปหาดูแล้วนะ ไม่มีครับทุกคนครับ มันมันไม่มีครับผมไปหามาละ ไม่มีครับผม อ่ะขายไป ขายไหนบ้างวะนี่บ้ามันมันมันไม่มีเลยครับทุกคนครับเพราะฉะนั้น เอ่อผมไม่แน่ใจว่าไอ้นี่ที่ผมไปลงมาอีกเนี่ยผมไปโหลดมาวิดีโอนี้ถ่ายเกือบชั่วโมงแล้วนะ ผมอยู่กับไอ้เนี่ยเกือบชั่วโมงละ ผมไปลงไอ้ อ่าตัวนี้มานะครับทุกคน โอ้นี่ก็เป็นรถบรรทุกเอาเอาออกไม่ได้อีก โอ้โหออกไม่ได้ว่ะแล้วก็ ไอ้ตัวนี้หรือเปล่าวะผมไปลงอันไหนมาอีกอันหนึ่งวะ โอ้ยบ้าเอ้ยลงอันไหนวะเนี่ยน่าจะอันนี้แหละ อ๋อ เออ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะ ใส่กันได้หรือเปล่านะครับทุกคนถ้าใส่ไม่ได้ผมพอแล้วนะ ผม คือผมไปดูมาละคือ มอดที่คันที่เขาลงอ่ะ คันคันที่เขา เขาเรียกว่าคันที่เขาทดสอบให้ดูอ่ะ มันไม่มีครับทุกคนมันมีแต่คันนี้เออคันนี้คันนี้มีแต่ว่าคันนั้นคือผมไม่เจอครับอาจจะมีอะแต่ว่าผมผมไม่เจอเนาะ ผมหาไม่เจอครับทุกคนครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ผมหาไม่เจอจริงๆว่ะท่านผู้ชมมือ สีสีส้มแล้วกัน ผมหาไม่เจอทุกคนครับ อ่าส้มแบบนี้ อ่ะมาดูกันว่าคันสุดท้ายแล้วนะคือ ถ้าไม่ได้คือไม่ได้เลยนะ ทำไมมันห่างจังวะ โอ้โหรายละเอียดคือครบมากเลยครับเป็นมอดแท้นะครับทุกคน ไม่รู้ได้หรือเปล่านะ โอ้ไม่ได้อีกเหรอ โอ้ต้องให้ผมทำไงเนี่ยลูกพี่ นี่ผมทำไงวะเนี่ย เฮ้ยมันมันไม่ได้เลยครับทุกคนครับ คือมอดที่คันที่ เขาเปิดตัวคันที่คันที่เขาโปรโมท กับอ่าคันที่เขาใช้กับมอดตัวนี้ คือมันไม่ได้ติดกันมานะมันไม่ได้ติดกันมาเหมือนฟาร์มสิบเก้า โอ้โห ทำไม โอ้โหคันนั้นมันไม่มีจริงๆครับทุกคนครับ อ่าเดี๋ยวผมมันมี มันมีอันยาวกับอันสั้นใช่ไหม มันมีอันยาวกับอันสั้นใช่ไหมท่านผู้ชม อ่า ผมลองอันสั้นดูนะถ้าได้ก็ได้เลยนะถ้าไม่ได้ก็ แสดงว่ามันไม่น่าได้แล้วแหละ นะครับผม ผม อ๋อต้องต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ คือ ผมไปหามาแล้วจริงๆครับท่านผู้ชม อืมผมมันมันมันไม่เจอครับทุกคนครับ เดี๋ยวถ้าเจอยังไงก็เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเอามาให้ดูแล้วกันเนาะ คือวันนี้มันมันมันไม่เจอครับทุกคนครับ อันนี้ไม่ต้องเอาดิ เอามามา โอ้แม่งเอ้ย มันมันไม่เจอเลยครับทุกคนครับมันมันผมไม่รู้จะทำยังไงละ มันไม่เจออะ โอ้โหอันนี้ก็ไม่ได้อีกไอ้บ้าเอ้ย โหอะไรวะมันไม่ได้เลยครับทุกคนครับโอ้ ไม่ได้จริงๆครับเนี่ยเห็นไหม คันที่เขาโปรโมทอ่ะ โอ้กูต้องมานั่งอะไรอีกเนี่ยโอเคตัดเพราะฉะนั้นวิดีโอนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเล่นรถคันนี้ครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะใช้เป็น ตัวลากอ่าตัวเก่าแล้วกันนะครับทุกคน ที่เราใช้กัน ในวิดีโอที่แล้วนะครับผม มา ก็ในเมื่อมันไม่มีครับ เดี๋ยวถ้ามีผมจะเอามานำเสนอให้นะครับท่านผู้ชม อะไรวะเนี่ย เปลี่ยนล้อดิลูกพี่ เอา เออ เอาไม่ไม่เอาเป็นล้อคู่ดี อ่าเป็นแบบนี้แล้วกัน แล้วก็ คือเป็นหัวลากที่แปลกมากๆนะ <laughs> เดี๋ยววันนี้พาไปกู้ภัยแล้วกันนะทุกคนนะครับอ่าอันนี้คือได้แน่แต่ว่ามันจะไม่ใช่ตัวใหม่ไง ตัวใหม่ตัวนี้แม่งหาไม่เจอครับ หารถต่อไม่เจอ โอ้โหผมก็นึกว่ามันจะติดมาด้วยกับเหมือนฟาร์มสิบเก้าไม่ใช่นะครับต้องไปหาเองนะครับทุกคน ไม่ใช่นะ ไปหาเองอีกนะโอ้โหแม่งสุดยอด โอ้โหเทพบุตร อ่ะพอละ ต้องไปหาเองอีกนะ คือตัวนี้จะต่อกับอันนี้ไม่ได้นะครับโอ้โหนี่ประเทศอะไรวะเนี่ยท่านผู้ชม อันนี้มันจะต่อไม่ได้นะท่านผู้ชม ต่อไม่ได้เอ้ยเอ้า โอ้โหโอ้โหแล้วใครแม่งจะไปรู้ว่าต้องต้องใช้พ่วงโอ้โห ผมไม่รู้ ก็ผมไม่รู้โอ้แล้วแต่นี้ทะลุแล้วช่างแม่งแล้วกูขวดจะต่อได้โอ้โหแล้วใครแม่งจะไปรู้โง่มาก่อนฉลาดเว้ย โง่ผมมาต้องมาก่อนฉลาดอ่ะโอ้โหโอ้มึงฉลาดไอ้บ้า โอ้ โง่มาก่อนฉลาดเว้ยเอาอ่ะโอ้โห ใครไม่จะรู้ไอ้รู้ว่ามันจะต่อได้ไหม โอ้โห ก็ว่าอยู่ มันต้องใช้ไอ้นี่โอ้โหแล้วผมหาแม่งเป็นชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงครับผมตั้งแต่บ่ายสามครับตอนนี้ สี่โมงครึ่งแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวไปกู้ภัยก่อนโอ้โหแม่งเสียเวลาไหมนี่ท่านผู้ชมโอ้โหดูโอ้โหโอ้โห เฮ้ยโอ้โหดูดิ คุณผู้ชมดูภายในดิ ข้างในนี่คือข้างหลังนี่คือเป็นที่หลับที่นอนนะครับทุกคน โอ้โหผมหาไปชั่วโมงครับทุกคนครับแม่ผมงอมเลยครับเมื่อกี้ ผมงอมจะจัดเลยนะ โอ้โหโคตรสวยเลยว่ะเนาะ สวยจริงว่ะ โอ้โหอันนี้อาจจะไม่ได้แต่งแบบสวยเบอร์นะครับเพราะว่าผมรีบมากๆครับทุกผู้ชมครับอื โอ้โห กว่าจะเจอครับโอ้โหอันนี้ไม่ได้อีก ซูมไม่ได้อีกโอ้โหโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวไปกู้รถก่อน กู้รถไถก่อนมาเอ้ยไม่รู้ทำอะไรได้บ้างแล้วเนี่ย อันนี้ไม่ใช่รถประเทศไทยนะท่านผู้ชมประเทศไทยไม่มีนะแบบนี้ไม่มี นะครับผม อันนี้เมืองนอกรถเมืองนอกก็เอ้ยเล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 ย มาถึงแล้วครับลูกค้า โอ้โหไม่กว่าจะหาเจอชนไหมเนี่ยชนด้วย กว่าจะหาเจอนะครับแม่กว่าจะไปติดได้ผมไม่คิดว่ามันจะติดได้นะเนี่ยผมไม่รู้นี่ว่ามันต้องใช้พ่วง เฮ้ยมันไม่ได้ใช้เวทไอ้นี่ต่อนี่ว่า โอ้ถ้ามันพอดีก็ใส่ได้เลยใช่ปะ โอ้แล้วผมไม่ได้ติดข้างหน้ามาด้วยดิ มา ไม่รู้จะต่อได้หรือเปล่านะครับทุกผู้ชมครับ โอ้โหเดี๋ยวผมออกไปเอาไอ้นี่ก่อนแล้วกันนะไอ้ซูมก่อนแล้วกันนะตัดอ๋อยังไงต่อยังไงต่อเอ้ยเมื่อกี้เหมือนผมผมสตาร์ทแล้วไอ้นี่มันเรืองแสงอ่ะเนี่ยท่านผู้ชม เนี่ย โคตรดีอ่ะโอ้โหสมจริงมากโอเคเดี๋ยวเราจะทำการอันนี้เลยแล้วกันนะเดี๋ยวดู มาดูกันว่ามันใช้อะไรบ้างมี ไอ ซี ให้ติ๊กปะเนี่ย ไม่มีเลยนะครับทุกคนครับ อ๋อ โอ้ไฟสว่างมาก กด อ่า control สองอันเพื่ออะไร อืม อ๋อนี่ไงนี่ไงอ่ะ ขาตั้งก่อนนะฮะอันดับแรกเนาะ จากนั้นกดอะไรกดอ่าอ่ากด G กด X ปึ๊บ โอเค อ่านี่เราสามารถบังคับได้แล้วท่านผู้ชมเฮ้ยแม่งสมจริงกว่าไอ้นี่ว่ะ สมจริงสมจริงกว่า สมจริงกว่าไอ้สิบเก้าอ่ะ โอเคโอเค จึ๊บอ่า อ๋อยืดขยายแม่งยกจะยกอ๋อ โอเคโอเคเข้าใจ อันนี้ยืดครับผม อันนี้ยืดยืดยืดอ่า ยืดครับท่านผู้ชมครับยืดครับยืดครับยืดคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเอารถไถถอดพ่วงออกก่อนเดี๋ยวพ่วงค่อยมาเอา เอาแค่รถไถไปก่อนนะครับผมรถไถเสียนะครับตอนนี้ เอาละ รถไถก็เสียนะครับตอนนี้ครับ อันนี้คือมอดใหม่นะท่านผู้ชม ต้องบอกไว้ก่อนนะนี่คือมอดใหม่นะครับ อ๋อมันติ๊กอะไรมันก็เหมือนกันนี่หว่า ปึ๊บอ๋อนี่ขาตั้งอ๋อขาตั้งขึ้นแล้ว อ๋อขาตั้งอ๋อขาตั้งมันวางข้างหน้าด้วย โอเคอันนี้ผมจะยกนะ กด L ล็อกได้ปะเนี่ยเอ้ยล็อกได้อ่าล็อกเรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คือโอ้ผมยกอย่างสูงเลยท่านผู้ชม <laughs> ผมยกอย่างสูงเลยกด N เพื่ออะไรวะ อ๋อเปิดประตู กดอ่ากด B เพื่อ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับอ๋อ camera open อ๋อไม่ใช่นี่หว่า กด V เพื่ออะไรวะ อ๋อมันจะล็อกอ๋อเอ้ย อ๋อก็คือถ้ากด ก็คือถ้ากด V ไอตัวนี้มันจะ ไอไอนี่ไอตัวไอตัวแผ่นเนี่ยมันจะตั้งฉากนะครับท่านผู้ชม โอ้เบาๆหน่อยก็ได้รถลูกค้าลูกพี่ ปึ๊บอ่ะ ยกขึ้นไว้เลย แล้วไอ้สลิงนี่คือยังไงอะ สลิงนี่คือกดตัว R ใช่ไหม ฮะไม่มีให้กดตัว R นะครับทุกคน ไม่มีให้กดตัว R นะครับ โอ้โหแล้วทำไมมันถึงเบี้ยวอย่างนี้เนี่ย โอ้โหโอเคครับทุกคนครับกว่าผมจะหาได้ผมถ่ายเป็นชั่วโมงนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เดี๋ยวเปิดตัวเลยแล้วกันนะครับเปิดตัว พอแล้วจบแค่นั้นแหละ โอเคครับทุกคนครับสำหรับวิดีโอนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวก็จะเอากู้ภัยเอารถลูกค้าไปส่งเนาะ นะครับผมก็แค่นี้แหละเอียงแรงแง คือเวลามันน้อยเวลามันหมดแล้วผมไปเสียเวลากับไอ้คลิปวิดีโอนั้นนะไอ้ ช่วงต้นคลิปนะครับผม ก็ขออภัยด้วยกันนะครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้าแล้วกันนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับเดี๋ยววิดีโอหน้าพาไปส่งเนาะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว sample ให้ดูสักหน่อยนึง ในการย้ายเนาะท่านผู้ชมเนาะ เออ อ่ะ เราสามารถยกได้แบบว่าสูงๆเลยนะ ถลาย รถ <laughs> ลูกค้าถลาย อ่า <laughs> ดีไหม โอ้ โอ้ยโอ้ยชน รถลูกค้าชน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีตามจริงมันมีแบบเป็นเครนด้วยนะท่านผู้ชมมันมีแบบเป็นเครนด้วย รถลูกค้า รถลูกค้าถลายเลยท่านผู้ชมเว้ย โอเคเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผมรถลูกค้าถลายแล้วโอ้โห แหมสุดยอดสุดยอดสุดยอด